สวัสดีครับ บริพันธ์ พูลนาค กรรมการผู้จัดการบริษัทภูต้นกล้านะครับ วันนี้เรามาจัดอบรมให้กับคณะครูนะครับ สังเกตนะครับว่ากิจกรรมการอบรมของเรานะครับ จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานไม่เครียด แต่เป็นกิจกรรมที่ได้สาระ แล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมให้เขาต้องเหนื่อยมาเต้นเด้งหน้าเด้งหลังทำให้เขามีความรู้สึกไม่ชอบ เพราะว่าคณะครูเนี่ยเขาจะเป็นคณะที่มีความรู้นะครับ บางคนก็จะไม่ชอบกิจกรรมที่เต้นแรงเต้นกาอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันเนี้ยนะครับเราก็เลยทำกิจกรรมเบาๆให้กับครู ทำกิจกรรมให้ครูได้มีระดมสมองออกความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ดูอย่างภาพต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาทำกิจกรรมกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เขาอมยิ้มเล็กๆ เป็นกิจกรรมที่เขามีความรู้สึกว่าได้แสดงพลังได้แสดงศักยภาพได้มีความคิดร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นคณะครู จากโรงเรียนเตรียมพัฒน์ทั่วประเทศนะครับ ดูครับ